สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของชาวราศีเมษนะคะ เมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ก็ถ้าดูภาพรวมของ เมษนะคะ พูดถึงก่อนคืออยากจะบอกว่า บางเดือนเนี่ยนะคะไพ่เขาจะขึ้นไปในแนวคนเป็นโสดเยอะนิดนึงนะคะ บางเดือนก็จะพูดในแนวของคนที่ มีคู่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย บางทีถ้าคบกันมานานๆในความรู้สึกของไพ่ก็คือการมีคู่แล้วนะคะ ไม่ได้แปลว่าแต่งงานถึงจะเรียกว่ามีคู่นะ ถ้ามีการคบอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่ได้นะคะ แนวไพ่ชุดนี้ออกอิงไปทางแนวคนที่มีคู่แล้ว ทั้งสถานะแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ แต่มีคนที่คบอยู่แล้ว คนโสดไพ่ก็ขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่ารายละเอียดไม่เยอะมากนะคะ จะบอกนิดนึงนะคะว่าไพ่เนี่ย ต่อให้ไพ่ชุดนี้นะคะของชาวราศีเมษเนี่ยไม่มีไพ่ดาบที่เราถือว่าเป็นไพ่ของอุปสรรคขึ้นเลย แต่เป็นไพ่ที่วางใจไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้ามันเปรียบเหมือนความรักเนี่ยมันเหมือนความรักที่มันบอบช้ำอ่ะมันผ่านอะไรมานานแล้วนะคะ จน ทิศทางเหมือนเราทำอะไรเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่า มันยื้อไม่ไหวจริงๆอ่ะการปล่อยมันไปอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ อันนี้คือแนวโน้มของไพ่ที่ขึ้นมาแบบนั้นนะ เดี๋ยวลงมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องอธิบายทุกครั้งนะคะ เพราะว่าก็ยังมีคนถามเข้ามาเรื่อยๆ การทำนายแบบนี้ไม่มีเจ้าชะตาที่ระบุ ชัดเจนว่าเป็นใครคนไหนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถระบุถึงคู่ของคุณด้วยว่าเป็นใครคนไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะ ตรงเป๊ะเต็ม 100% น่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่ตรงเป็นเรื่องปกติ ถ้าตรงเนี่ยปกติไหมก็มันก็ไม่ปกติเหมือนกันนะ มันอาจจะอย่างที่บอกว่าเผอิญว่าดวงช่วงนั้นเนี่ยทั้งผู้ทำนายและผู้รับคำทำนายเนี่ย ถ้าดวงเรามันเผอิญสัมพันธ์กันน่ะ มันก็มีโอกาสที่จะทายได้ใกล้เคียงนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงฟังแล้วก็ผ่านไปนะ หรือบางคนบอกโอ้โหไม่ใช่เลยชีวิตยังครอบครัวยังกลมเกลียวดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีไง ก็ดี ก็งงๆนะ มันก็ดีไงไงนะคะ จะกังวลไปทำไมก็ในเมื่อมันดีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้ไพ่ทายออกมาว่าดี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 หมดเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะส่วนใหญ่เนี่ย คนที่สมหวังในความรักกับคนที่ผิดหวังในความรักเนี่ยมาเทียบกันเนี่ยสัดส่วนมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดของไพ่ดีกว่าว่าที่เมื่อกี้ตอนเกริ่นตอนต้นนะคะว่าทำไมถึงรู้สึกกับไพ่แบบนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ดิฉันเคยอธิบายความหมายของเขาไปแล้วเนอะว่ามันคืออะไรขออธิบายแล้วกันนะเผื่อคนจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมันง่ายขึ้นนิดนึงไพ่ใบนี้ตามความหมายจริงๆของผู้ที่เขาให้ความหมายเท่าที่ทราบนะคะ ถูกผิดไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเรียนรู้มารุ่นต่อรุ่นนะคะแล้วแต่บางตำรา วิธีการทายไพ่ บางคนบอกว่าทำไมอาจารย์คนนั้นอ่านอย่างนี้แล้วทำไมทางฝั่งนี้อ่านอีกอย่างนึงแล้วแต่นะคะศิษย์ต่างสำนัก วิธีการทายไพ่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราให้นิยามกับไพ่ไปเรื่อยๆอะค่ะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นความหมายเฉพาะตัวเรานะคะ ไพ่หกไม้เท้ามันเป็นไพ่ของอัศวินนักรบนะคะที่ออกศึกสงคราม นักรบเนี่ยเวลาออกศึกสงครามเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ไหมที่ออกศึกแล้วกลับมาแล้ว ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ต่อให้ชนะไม่เป็นผู้เพลี่ยงพล้ำไม่แพ้บาดแผลมันต้องมีนะคะความอดทนมันต้องมีอยู่ในสนามรบมันคงไม่แบบว่าเย็นๆสบายๆหรอกมันต้องมีความอดทนมีอดทนทั้งภาวะความยากลำบากนะคะอดทนทั้งภาวะความเจ็บปวดหลายๆเรื่องนะคะเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งเจ้าชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเรื่องความรักไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นะคะโอกาสสำเร็จไหมก็มีโอกาสสำเร็จนะคะแต่มันยากอ่ะ คือถ้ามาไปประกอบข้างๆกับไพ่ที่ดีๆเนี่ยก็จะตีความหมายไปในทิศทางนั้นได้ว่าให้อดทนนะอดทนแล้วจะสำเร็จแต่ไพ่ใบนี้ ไพ่ข้างเคียงของมันนะคะเป็นไพ่ที่ไม่เคยแสดงถึงความ อะไรอ่ะเหมือนกับมันไม่ได้แสดงถึงความลักษณะที่จะเป็นไปในแง่ของความสำเร็จได้นะคะ ยังอยู่ในช่วงที่บอบบางอยู่เหนื่อยก็จริงนะคะแต่เหนื่อยแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ เหนื่อยกับความรักนะ ไพ่ถ้วยนะสำหรับไพ่ถ้วยที่เป็นเด็กไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ตัวตนของความรู้สึกอยู่แล้วนะคะไพ่ถ้วยประกบคู่กับไพ่เด็กด้วยยิ่งเป็นเด็ก หรือคนที่อารมณ์ไม่มั่นคงอารมณ์อ่อนไหวช่วงนี้นะคะในเดือนนี้เลยเนี่ย อารมณ์พิเศษทางด้านความรักคือหวั่นไหวเป็นพิเศษนะคะถ้ามีความสุขเข้ามาเล็กๆมันก็จะแฝงด้วยความไม่มั่นใจตามเข้ามาด้วยนะคะแล้วพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะหลายพิเศษเลยแต่เป็นพิเศษในแง่ไม่ค่อยดีนิดนึงคือจะเป็นคนช่างมโนเอาเรื่องมาเก็บมาคิดเยอะนะคะเพราะบางครั้งนี่แหละไอ้การที่เราคิดมากๆหรือเรา มโนเก่งสารเรื่องไปเยอะเนี่ยนะคะโอกาสที่จะมีปัญหากับคู่ของเราก็ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีคู่สถานะคือแต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะเดือนนี้นะคะความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังไม่ค่อยดีนักนะคะเฝ้าระวังถ้าเกิดว่าเดือนที่ผ่านมามันไม่ดีแล้วเราสามารถทำให้มันดีขึ้นมาได้ก็ยังวางใจไม่ได้นะคะ สำหรับคนที่ โสดสนิทนะคะยังไม่มีคู่เลยกำลังเริ่มจะมีความรัก ไพ่แบบนี้ขึ้นมาแสดงว่าความรักครั้งนี้ไม่ง่ายต่อให้สำเร็จโอกาสที่จะเดินเคียงคู่กันไปยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างข้างหน้าให้คุณได้ฝ่าฟันนะคะนะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นในตำแหน่งของตัวเราฝ่ายเดียวค่ะในตำแหน่งของคู่เรามันก็ขึ้นเช่นนั้นนะคะ มาละนะคะ เด็กเหมือนกันอันนี้เป็นเด็กถือเหรียญนะคะลักษณะเด็กถือเหรียญก็เคยอธิบายไปหลายรอบแล้วเนอะมันเป็นการถือเนี่ยมันไม่ใช่การจับดีๆเห็นถ้ามองจริงๆนะถ้าใครมีไพ่อยู่ในมือมองลักษณะของไพ่ใบนี้นะคะถือแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองถ้าเราถือสิ่งของสิ่งใดเนี่ยนะคะไม่ได้ถือในลักษณะที่มีอะไรรองรับด้วยนะคือถือลอยๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วชูๆขึ้นมาอย่างนี้ด้วยเนี่ยโอกาสที่มันต่อให้มันอยู่ในมือเราแล้วค่ะโอกาสที่มันจะล่วงหล่นจากมือมันก็ยังมีนะคะถ้าเปรียบได้เช่นความรักเช่นนั้นนะคะยังอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังทนุถนอมแต่มันจะไปได้นานแค่ไหนนะคะมันต้องขึ้นอยู่กับสถานะของไพ่รอบข้างและก็สิ่งที่เป็นตัวเราที่เราทำด้วยนะคะ สำหรับอย่างที่ดิฉันบอกว่ามันเน้นไปเรื่องของคนที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะจะเห็นชัดนะคะความรักที่ผ่านมาเนิ่นนานนะคะเหมือนบางคนเนี่ยคิดว่าคบกันมานานๆหรือคบกันนานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะนานนี่ไม่ได้เป็น10ปีนะคะบางคนเนี่ย10ปีถือว่านานบางคนเนี่ยคบกันเป็น 5-6 เดือนถือว่านานแล้วแล้วแต่ยุคแต่สมัยนะคะแต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องคบกันมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยปกติเราคบกันไปสักระยะหนึ่งความผูกพันมันต้องมากขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าของเมษเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คบกันไปเรื่อยๆแต่ความผูกพันอ่อนไหวสั่นคลอนเหลือเกินนะคะ ไพ่คู่หน้าคู่หลังไพ่ใบนี้แปลว่าศึกษาเรียนรู้ก็ได้อย่างที่เคยอธิบายตีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือก้าวเข้าสู่การเป็นคนรักหรือการมีความรักของทั้งคู่นะคะของทั้งตัวเราเองและตัว อีกฝ่ายหนึ่งเร็วเกินไปนะคะยังไม่ได้ศึกษากันให้ดีนะคะยังอาจจะมีบางจุดของเขากับเราที่ยังเข้ากันไม่ได้ก็ได้นะคะพออย่างที่บอกว่ามันไปเร็วเกินไป ยิ่งคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยแทนที่จะสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นไอ้สิ่งที่เป็นตัวตนของแต่ละฝ่ายจริงๆมันยิ่งออกมา แต่มันเป็นยิ่งออกมาในลักษณะที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะอย่างที่บอกว่าใจมันอ่อนไหวเนี่ยเขาอาจจะปฏิบัติต่อเราไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะคะ สำหรับคนที่โสดอันนั้นคือสำหรับคนมีคู่นะคะ นิยามแบบนี้เลยนะต่อไปนี้นะคะคนมีคู่คือคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วแต่งหรือไม่แต่งก็ถือว่าเป็นคนมีคู่แล้วนะคะคนโสดสนิทเลยนะคะความรักเช่นกันยังต้องเรียนรู้กันไปศึกษากันไปก่อนนะคะเพราะลักษณะที่ไพ่เห็นเนี่ยยังมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนเข้ากันอีกนะคะการที่ก้าวเหมือนกันเลยความหมายคล้ายๆกันการที่ก้าวเข้าสู่ช่วงการ เป็นแฟนกันเร็วเกินไปเนี่ยหรือผูกพันน่ะส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาคือการผูกพันมีพันธะทางร่างกายต่อกันแล้วเนี่ยเวลามีปัญหาค่ะหรือเวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะมันจะแรงกว่าปกติ นะคะ ต่อไปลักษณะความสัมพันธ์ถ้าเห็นแค่ไพ่คู่นี้อย่างที่บอกจริงๆถ้าลักษณะของไพ่แค่คู่นี้นะคะจะแปลว่าดีนะเพราะอย่างที่บอกค่ะไพ่เนี่ยมันค่อนข้างไพ่ใบนี้เป็นความรักที่นุ่มนวลนะคะช้าๆเนิ่นนานนะคะค่อยเป็นค่อยไปหรือ จะเกิดในพวกที่อย่างที่บอกว่าคบกันมานานๆแล้วจนความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยไม่หวือหวาไปเรื่อยๆ จะไปเรื่อยๆลักษณะที่ดีนะคะแต่ถ้ามันประกบกับไพ่ข้างๆที่เป็นอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่อธิบายไปนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันเลื่อยเกินไป ยิ่งอยู่ในลักษณะที่มีปัญหากันเข้ามาเป็นช่วงๆเนี่ยมันจะเหมือนกับห่างกัน นะเพราะไพ่ใบนี้มันก็นิ่งเหมือนกันนะคะห่างกันบ้างหรือว่าลักษณะ ที่แสดงออกต่อกันนะคะมันไม่ค่อยเหมือนคนรักอะ่ะ มันดูแบบห่างเหินเกินไปนะคะ อาจจะมีดีบ้างเป็นช่วงๆแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้ถ้าดูแค่นี้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าไพ่อุปสรรคและไพ่แรงๆยังไม่ขึ้นนะคะแต่มันเป็นเหมือนปัญหาที่มันเก็บไว้อะ รอวันปะทุ สำหรับคนที่ อันนั้นคือคนมีคู่คนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็อาจจะเป็นไปอย่างเรื่อยๆค่อยๆศึกษากันซึ่งมันจะตรงกันข้ามกันนะคะถ้าให้ความหมายอันเนี้ยตรงกันข้ามระหว่างคนที่มีคู่กับคนที่เป็นคนโสดนะคะถ้าคนมีคู่ลักษณะขึ้นอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าคบกันมานานแล้วแต่ความสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะแล้วเรื่อยๆแบบ ไม่ค่อย มันแฝงด้วยความน้อยใจ ความน้อยใจอารมณ์ที่อ่อนไหวอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีแต่ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มคบแล้วได้ไพ่คู่นี้ถ้ามาถึงแค่ตำแหน่งนี้ยังโอเคนะเพราะอย่างที่บอกว่าลักษณะของทั้งคู่เนี่ยให้ศึกษากันไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะจะดีนะคะ ไพ่ถัดมา อย่างที่บอกว่าช่วงต้นเนี่ยเหมือนดีเลยนะคะ ถ้าคนมีปัญหากันนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราสามารถดึงความสัมพันธ์กลับมาได้นะคะหรือกลับมาเคลียร์กันได้คุยกันได้เหมือนจะดี จริงๆแค่ไพ่ตรงนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าเหมือนจะดีนะไพ่บอกว่าดีเลยแหละนะคะแต่ที่มันเหมือนจะดีอ่ะเดี๋ยวมันอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าไพ่สองคู่นี้ค่อนข้างโอเคนะคะถ้าคุณยังแก้ไขปัญหาหรือสานสัมพันธ์ที่ดีๆต่อกันได้เนี่ย บางครั้งมันอาจจะเป็นว่าตัวเจ้าชะตาเองอ่ะต้องเป็นฝ่ายอ่อนให้ด้วย นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่ะเขาเป็นแบบไหนตัวเราเองอะค่ะลดความหึงหวงลดความอารมณ์น้อยใจลดความเรื่องเยอะลงไปนิดนึงนะคะโอกาสที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อ่ะจะดีมากกว่าตอนนี้หรือว่า เขาเรียกว่า หรือมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแนบแน่นน่ะ นะคะต้นไม้เหมือน มันจะโซเซโซเซมันโทรมๆแล้วนะคะลดน้ำพรวนดินมันนะคะโอกาสที่มันจะฟื้นยังมีนะคะ แล้วไพ่สรุปเนี่ยจริงๆไพ่สรุปค่อนข้างดีนะยกเว้นมันมีใบหนึ่งที่ขึ้นมาไม่ค่อยดีนะ สำหรับ ลืมพูดไปสำหรับคนโสดอันเมื่อกี้คนมีคู่นะคะ หมั่นเติมความเข้าใจลดความเรื่องเยอะลงไปบ้างนะคะเพราะเท่าที่เมษหลายๆราศีที่ผ่านมาเนี่ยเมษอาจจะเป็นคนที่ ใส่รายละเอียดบางเรื่องอะเราอาจจะรู้สึกว่าเราทำด้วยความเป็นห่วงเขาหรือเรา รักอะเราเลยทำแต่ทำเยอะเกินไปไหมอีกคู่นึงเขารู้สึกอึดอัดหรือเปล่านะคะสไตล์คือเราต้องดูสไตล์คู่เราด้วยถ้าสไตล์คู่เราเนี่ยชอบให้เหมือนกับดูแลเอาใจใส่เยอะๆคุณทำได้ไพ่คนไม่เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับชอบอิสระไม่ต้องตามกันเยอะๆการที่เราไปวุ่นวายหรือเราไปเดี๋ยวน้อยใจเขาเดี๋ยวไปไอ้นู่นไอ้นี่เขาเนี่ยนะคะอารมณ์อ่ะ คือเท่าที่ดูเมษเนี่ยอารมณ์มาไวขึ้นไวนะคะอย่างที่บอกเนี่ยน้อยใจปุ๊บอาจจะพูดอะไรออกไปทันทีเลยแล้วทำให้มีปัญหาคำพูดคนนะคะพูดออกไปแล้วกลับคืนไม่ได้นะ ทีนี้มาดูลักษณะไพ่สรุป3ใบ ถ้าเห็นไพ่คู่นี้นะมาต่อกับไพ่ชุดนี้นะ จะทายว่าดีเลิศ แต่เจ้าใบนี้ดันมา อย่างที่บอกว่ามันขึ้นแนวโน้มมาสำหรับคนที่มีคู่แล้วเยอะนิดนึงนะคะคือเหมือนกับเรามีปัญหากันนะคะแล้วเราก็สามารถแก้ไขปรับปรุงอะไรได้ดีแล้วแต่มันเป็นเหมือนกับ ซื้อเวลานะ แค่ให้เราผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปหรือว่าช่วง เหมือนกับแค่ทำให้แต่ละฝ่ายยอมรับสถานะที่แท้จริงของตัวเองได้อาจจะได้ลดระดับกลับมาเป็นเพื่อนได้นะคะพอต่อไพ่ The Death The Death เนี่ยอาจจะเป็นการสิ้นสุดนะคะสิ้นสุดสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าเลิกกันก็ได้นะคะอาจจะแปลว่าเหมือนดีๆกันมาช่วงหนึ่งเนี่ยแล้ว ไม่มีปัญหาเลยไอ้ช่วงแรงๆอ่ะอาจจะยังอยู่ด้วยกันแต่พอช่วงไม่แรงสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้น อาจจะรู้สึกว่าเราอยากแยกจากกัน ไปต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองแต่ไพ่ The Death เนี่ยนะคะเท่าที่สังเกตมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเลิกขาดนะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่ได้มีเจ้าชะตาระบุเจาะจง ถ้ามีเจ้าชะตาระบุเจาะจงเนี่ยถามว่าขาดไม่ขาดเนี่ยต้องมีการเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะบางคนขาดไป เปรียบเหมือนขาดอ่ะบางคนหายไปเป็นปีกลับมาก็มีนะแต่จริงๆแล้วไพ่ยิปซีไม่เหมาะสำหรับดูระยะยาวอันนี้แล้วแต่หมอดูแต่ละท่านนะคะแต่สำหรับส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยรู้สึกว่าการใช้ไพ่ยิปซีดูระยะยาวมากๆเนี่ยโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนอ่ะโอกาสที่จะเพี้ยนอ่ะเกิดเยอะมากนะคะเพราะว่า ไพ่ยิปซีเนี่ยดูจากตัวเจ้าชะตาเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่เขาบอกว่า คนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนดวงตัวเองได้ไหมเนี่ยดิฉันเชื่อว่าจริงนะคะถ้าดวงเขาบอกว่าคุณขาดความพยายาม นะคะถ้าคือพื้นดวงของคุณเนี่ยอาจจะ ดีแต่คุณขาดความพยายามเลยไม่สำเร็จ อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ความพยายามเข้าไปเยอะๆโอกาสที่คุณสำเร็จก็จะมีนะคะแต่บางคนเนี่ยดวงเขาพยายามก็ไม่สำเร็จอะแต่คนที่ฮึดจริงๆอะมันก็มีนะก้าวผ่านความลำบาก ชะตายังยอมแพ้ มีนะคะ แต่ว่าคงไม่สามารถเล่าได้ไว้วันไหนถ้าเจ้าชะตาเขาอนุญาตจะเล่าให้ฟัง คือชีวิตคนเราเนี่ยมันมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตเยอะนะคะ แต่ว่า มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลไง บางคนไม่เชื่อพูดไปจะกลายเป็นยิ่ง ให้คิดในแง่ไม่ดีไปนะคะ เพราะฉะนั้นพูดลักษณะเป็นกลางๆไปก่อน ทั้งนั้นตีความหมายอย่างนี้นะคะ กลับมาจะไปนอกเรื่องไปอีกละ คือจะบอกว่าเมษเดือนนี้นะคะ สถานการณ์เท่าที่ดูอาจจะดีกว่าในเดือนที่ผ่านมา แต่อยู่ดีๆต่อด้วย The Death เนี่ย ก็มีโอกาสที่เหมือนกับ มันหายไปเฉยๆอะ แต่ถ้าหายแล้วว่าจบกันจริงไหม อันนี้ตอบไม่ได้ แต่มีโอกาสที่ จะหายกันไปหรือว่า จะ เขาเรียกว่าอะไร จะสิ้นสุดสถานะ ชั่วคราว ตอบว่าชั่วคราวแล้วกันนะคะ เพราะถ้าตอบว่าถาวรเนี่ยไม่แน่ใจ มันขึ้นอยู่กับสิ่งอย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะทำ ต่อไปอะค่ะ บางครั้งเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากคุณปล่อยให้ปัญหามันยาวนานเกินไป นะคะ อย่างบางคนเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาดีๆในช่วงก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่มีปัญหากันเราก็ขี้วีนขี้เอาใจเจ้าอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พอวันหนึ่งรู้สึกตัวแล้วอะ เขาก็ไปถึงไหนตอนไหนแล้วไง ก็มาแก้ช้าไปนิดนึงนะคะ จบประมาณแบบนี้นะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะดำเนินเรื่องต่อไปลักษณะมันเลื่อยเฉื่อยมากนะคะ เหมือนจะใช่แล้ว แต่เมื่อ The Date มาก็อาจจะยังไม่ได้ไปต่อนะคะ หรือว่าอาจจะคบกันแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่า เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่า คุณยังต้องศึกษากันอีกเยอะๆ คบไปสักระยะหนึ่งเหมือนจะดีนะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรทะเลาะเบาะแว้ง แต่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าต่อให้ไพ่ขึ้นมายังไงก็ตามอะค่ะ ต้องดูสิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้าเราประกอบด้วยนะ อย่าเชื่อไพ่ทั้งหมดนะคะ ไพ่อาจจะเป็นแค่เหมือนสิ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขามาสะกิดเราบอกว่าเรามากไปละ เราเยอะเกินไป เราก็ลองพิจารณาดูว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะคะ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริง เราก็ลองลดมานิดนึงนะคะ ความรักอะ ถ้าตั้งใจจะมีความรักนะคะ จะบอกว่าจะหนีพ้นเรื่องความเสียใจเป็นไปไม่ได้ มันต้องมา มันจะมาตอนไหนไม่รู้นะคะ หรือว่ามันจะมาถี่มาห่างไม่แน่ใจนะคะ แต่มันมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า ความรักเป็นทุกข์นะคะ พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ แต่ว่า มันก็เป็นเรื่อง เราเป็นปุถุชนนะคะ ความรักมันก็ยังต้องมี แต่เลือกแล้วกันนะคะ พิจารณาบางครั้งถ้ามันทุกข์มากๆเนี่ย เกินสุดจะยื้อแล้วค่ะ การจบสถานะ นะคะ เราก็รักกันแบบอื่นไปก่อนนะคะ วันใดวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะกลับมาเนี่ย เราค่อยเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ